ปัญหาขยะและน้ำเน่าเสียในชุมชนเป็นปัญหาสำคัญซึ่งก่อให้เกิดปัญหาในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชทรงมีพระราชดำริว่า ปัญหาสำคัญคือปัญหาสิ่งแวดล้อมเรื่องน้ำเน่าเสียและขยะ ได้ศึกษามาบ้างแล้วทำไม่ยากนัก ในทางเทคโนโลยีทำได้และในเมืองไทยก็ทำได้ กระบวนการที่เรียกว่าธรรมชาติช่วยธรรมชาติ ที่ในหลวงทรงดำริเป็นกระบวนการย่อยสลายสารอินทรีย์ด้วยจุลินทรีย์ตามธรรมชาติ โดยอาศัยพืช สาหร่าย สายลม และแสงแดด ช่วยในการเติมออกซิเจนลงสู่น้ำ โครงการได้ศึกษาวิจัยบำบัดน้ำเสียให้เป็นน้ำดี หนึ่ง ระบบบำบัดน้ำเสีย สอง ระบบพืชและหญ้ากรองน้ำเสีย สาม ระบบพืชที่ชุ่มน้ำเทียม และ สี่ ระบบพืชป่าชายเลน ระบบบำบัดน้ำเสีย ระบบนี้ใช้บ่อดิน สามถึงห้า บ่อ โดยการพักน้ำเสียไว้ในบ่อตามระยะเวลาของความเหมาะสมกับความสกปรก แล้วปล่อยให้กระบวนการย่อยสลายสารอินทรีย์และสิ่งสกปรกด้วยจุลินทรีย์ในธรรมชาติทำงาน โดยอาศัยสาหร่ายในการสังเคราะห์แสงเพื่อเพิ่มออกซิเจน และสายลมพัดช่วยเติมอากาศไปสัมผัสผิวน้ำและละลายออกซิเจนลงสู่น้ำ ในขณะเดียวกันน้ำจะระเหยออกไปทำให้ผิวน้ำเย็นลงและจมลง ทำให้ออกซิเจนจมลงสู่ก้นบ่อและย่อยสลายของเสีย ระบบพืชและหญ้ากรองน้ำเสีย ใช้พืชกึ่งบกกึ่งน้ำ ให้รากอยู่ในน้ำด้วยการดึงออกซิเจนผ่านใบลงสู่ราก เพื่อเพิ่มออกซิเจนให้กับจุลินทรีย์รอบๆรากพืช โดยดินเป็นตัวกรองของเสียและจุลินทรีย์ในน้ำทำหน้าที่ย่อยสลายของเสีย ของเสียที่ย่อยแล้วพืชจะดูดเอาไปใช้ ทำให้ของเสียเป็นมวลชีวภาพ น้ำเสียที่ผ่านระบบจะมีคุณภาพดี และสามารถระบายลงแหล่งน้ำธรรมชาติได้ ระบบพืชที่ชุ่มน้ำเทียม เป็นระบบการเติมออกซิเจนในดินจากใบสู่รากเช่นเดียวกัน แต่แตกต่างกันตรงที่การกักขังน้ำเสียให้อยู่ในระดับ สามสิบ เซนติเมตร ให้น้ำเสียเกิดการระเหยและปล่อยน้ำเสียใหม่ให้ผลักดันน้ำเสียเก่าออกจากระบบ ระบบแปลงพืชป่าชายเลน ระบบนี้อาศัยการเลียนแบบตามธรรมชาติให้ขึ้นลงในน้ำทะเลในแต่ละวัน โดยการเจือจางน้ำเสียกับน้ำทะเลในปริมาณใกล้กัน และกักขังน้ำเสียกับน้ำทะเลไว้ด้วยกันในระยะเวลาหนึ่ง เพื่อให้เกิดการตกตะกอนของน้ำเสีย และระบายออกในช่วงที่น้ำทะเลต่ำสุด